วันนี้นะคะวิลาจะพาไปดูบรรยากาศในการซ้อมเช้าของพวกเรากันค่ะ ว่าจะสนุกสนานกันขนาดไหนนะคะ
โค้ชฟิตมาก
โปรแกรมแรกผ่านไปนะจ๊ะเริ่มหอบและเหงื่อออกกันแล้วค่ะ
สภาพ หน้าแดงเลย น่ารักน่ารัก โบมองเลยอ่ะพี่น้องโบมอง
หมดเวลาพักไปต่อโปรแกรมที่สองกันเลยจ้าพวกเรา
กดดันน้อง ทำเกินเหรอ เฮ้ ร้องไห้เพราะอะไรทำเยอะกว่าเพื่อนเหรอ
เดี๋ยวนี้ตีวันแตกแน่โมโห
พี่ว้าพี่ปูพี่โบโบพี่ไม่เคยแกล้งโบเลยเท่าที่จำความได้โอ้เออ
ทำไมหนูพูดไม่มีใครเชื่อหนูเลย ก็น้องอ่ะที่จริงคือเขาให้เริ่มเหลืองจบน้ำเงินแต่น้องอ่ะเริ่มน้ำเงินแล้วมันต้องจบเหลืองแต่ทุกคนอ่ะ
อ่า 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 จบน้ำเงินหมด
คิดว่ามันต้องจบน้ำเงินไงน้อง
มันก็เลยต้องยอมไปทำ
ใช่ยกเลย
พี่น้องแกล้งเหรอ
เอาให้ทำไม
ทำเยอะกว่าเพื่อน
กลัวเก่งเหรอหรือยังไงทำเยอะอะฮะ
ดูจริงๆ <laughs> เมียวอยากได้อะไรนะ ปลาเค็มใช่ไหม
พี่น้องหนูอยากได้ปลาเค็มแต่ปลาเค็มที่ร้านมันไม่
พี่น้อง อ่าปลาเค็มที่ร้านไม่มี อะไรนะเอาปลาเค็มพี่น้องเหรอ หลังซ้อมมันเป็นยังไงนะ
กำลังนัวเลย
และกลับมาถึงที่พักนะคะ ก็เกิดเหตุการณ์ระทึกขวัญเกิดขึ้นค่ะ
หลังซ้อมเสร็จนะคะเกิดศึกแย่งไก่ค่ะ ระหว่างแก๊งแก๊งผู้เฒ่า
เราวิ่งเรา ผู้เฒ่าวิ่งไม่ทัน
แก๊งผู้เฒ่าวิ่งไม่ทันกับ
หัวเราะที่อย่างดังกว่า
รุ่นหนึ่ง
แก๊งผู้เฒ่ากับแก๊งสาวอ๋ออ๋อ ทำอะไรมาคะ
เฮ้ยไอ้เต้น เต้น TikTok กัน
อ่าเร็วลิซ่าหน่อย
นี่
แป้นเร็วลิซ่าหน่อยแป้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ใช่ท่านี้
อ่าค่ะไปดูกันค่ะ ดาว TikTok นะคะ
มามา เดี๋ยวฉันหาเพลงก่อน เดี๋ยวฉันหาเพลงก่อน
แต่ไม่ใช่เป็น
เต้นไหมแป้น
ไม่
นั่นน่ะอ่าเฮ้ย
มาแล้วมามา
นี่ไงดาว TikTok
ฉันจะเต้นเพลงนี้แก
ไอ้ตุ๊กเอิญมันเต้นเก่งนะ
ซ้อมก่อน
หนูหนูหนูเป็นตากล้องให้ได้ไหมอ่ะ
หลังซ้อมก็จะแบบ
ไอโบมาไอโบมานี่
วิดวัดวิดวิวไปตุ๊กเอิญไปโบไปโบเร็ว
ซ้อมให้พี่ก่อน
อ่าเร็ว
แกเปิดของแกดิ แกเปิดให้แป้นดูดิเร็ว หันฝั่งไหนอะ
นั่นไหนบอกเต้นไม่เป็นแล้วรู้ได้ไงโบ ไหนยังไงนะ
แกแกไม่เลยเหรอ
เออเอา
น่ารักมากเลยเราต้องใส่ชุดไม่ใช่
แป้นเหมือนโดนบังคับมา เฮ้ เฮ้ เฮ้
หนูเป็นตากล้องให้มันไม่ได้หรอ
ไม่ได้
ไปเลยพี่เอิร์ธ
มาเห็นไหมมาไม่ได้มา
มา
แกแล้วแล้วแล้ว
ดูเอาท่านี้ มันมีหนึ่งสองสามพี่ดอมตั้งแล้วก็
ตั้งใจมาก
ตั้งเวลาไว้
เบื้องหลังนะคะ ซ้อมเสร็จก็จะ happy กันมาก
มันยังไม่ขึ้นมันยังไม่ขึ้น
เดี๋ยว
ซ้อมก่อนอันนี้ซ้อม
วุ่นวายมากเลยกว่าจะได้หนึ่งคลิป พร้อมพร้อม <laughs> เอาลืมกดเสียง ใครคนกดเนี่ย ข้างหลังไมค์ค่ะกว่าจะได้หนึ่งคลิปนะคะ ยากลำบากมาก
นี่ไงใช้เสียงไงคะ
โค้ชว่าไงโค้ช <laughs> เฮ้เฮ้
เอาไปเอาไปเอาไป
วานสู้เขาวาน
ไอ้ไอ้ตุ๊ก ไอ้ตุ๊กซ้อมซ้อมซ้อมให้แน่นดิ
<laughs>
เดี๋ยวนี่หนึ่งหนึ่งสองสาม
เดี๋ยว แกซ้อมก่อน ให้บอกว่าซ้อมก่อน
เฮ้ยแป้นได้อยู่แป้นเออ เฮ้ยแป้นได้อยู่แป้นได้อยู่
หนูได้ท่าเดียว ไม่ค่ะอันนี้ต่อแล้วไงต่อนะคะ อันนี้ต่อแล้วไงต่อ เอาใหม่ค่ะ
อ่ะสี่สาวดาวติ๊กตอกจ้ะ ได้ไหม
แกแล้วทำไมมันไม่หยุด
ได้ไหม
ได้ได้ได้
แต่ว่าทำไมมันไม่หยุด เฮ้ยอันเนี้ยเราไม่คนละฝั่งกันอะแก
เอาใหม่ค่ะเรา
เอาเอาเอา
พี่โบตั้งใจหน่อย
เออ
ตั้งใจค่ะ
แกซ้อมก่อนเดี๋ยวนี่ก็จะกดอย่าง
ตั้งใจเหมือนซ้อมหน่อยเว้ย
ไม่ค่ะต้องกดอันนี้เดี๋ยวมันจะ
อ่าพร้อม
ไม่ค่ะแล้วตอนนั้นอันนี้ไม่พร้อมกันค่ะ
ใช่มันต้องอย่างเงี้ยต้องฝั่งเดียวกัน
อันนี้ค่ะ เอาใหม่เอาใหม่
เอ้ยหยุดไอ้สองคนนี้ไปด้วยแล้ว
ตกลงกันให้ดี
แล้วเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไปขวาไปขวาไหนอะ หนึ่งสองสาม
ตกลงกันให้ดี
ไปแค่เอวได้ปะ ขาไม่ได้อะ
เอามาเดอะแก๊งเดอะแก๊ง
เออถือตะกร้าผ้าไปด้วย
เออเอา
นั่งได้ไหมคะนั่ง
ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวข้างไหนนะ
หกสาวดาวติ๊กต็อก
ต้องเดินข้างหน้าใช่ไหม
โอ้ยมดกัด
ไปไหนแล้วบอกท่าแรกก่อนไปไหนได้
ไปทางขวาก่อน
เดี๋ยวแล้วสามคนนี้ทำอะไรเนี่ยโดนบังคับ
ท่าแรกนี่
สอง
สามแล้วก็
น้องเธอก็เตรียมกับสามคนหลังหน่อยให้มันยืนทำอะไรเนี่ย
เอ๊ะท่านี้ต้องยืดอย่างนี้
<laughs> ก็พี่น้องบอกว่าให้ยืนเฉยๆยืนเหมือนแบบเหมือนแบบทำอะไรกันอยู่ ไลน์แมนมาแล้วจะได้จะได้ไหมคะ จะได้กินข้าวไหมคะวันนี้จะได้กินข้าวไหม
ได้โอเค
เธอพี่ไลน์แมนเขาไม่กล้าไปแล้วเนี่ย อ่ะสรุปได้กินข้าวแล้วนะเป็นไงนะหลับฝันดี
แต่ไปซ้อมมาก่อน
ไม่ได้เหลืองว่างั้นเออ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 นะเออเออ วันนี้ตรวจโควิดอีกรอบค่ะ นั่งเป็นแถวมาก สุดตาย <laughs> พร้อมคนแรกเริ่มค่ะ ไปแล้วคนแรกไปแล้ว เสร็จแล้ว เป็นไงบ้าง
ไม่เจ็บแล้วครั้งที่แล้ว
โอเค รอดรอด พี่ปาวานค่ะคนต่อไปขึ้นเขียงพี่ปาวานค่ะ ฝนตกด้วยอากาศเย็น มือเบาพี่เขามือเบามากค่ะ เหมือน เหมือนเรากัดขนมไม่เข้าอ่ะความรู้สึก ใช่ไหม สบายดูดิน้ำตาออกข้างเดียว
อันนี้เท่าไหร่พี่ อาจารย์อาจารย์
อาจารย์ทำเองมือเบามาก
โอ้ปวดหัวเลยประมาณสามชั่วโม้งเลิกซ้อมยังไม่หายปวดหัวเลยค่ะ
เย พี่น้องเป็นไงคะวันนี้
วันนี้ฉลุยผ่านฉลุยผ่านค่ะ
ปลอดภัยผ่านไหม ผ่านฉลุยค่ะ
เหลือน้องสองคนค่ะซ่อม
สองคนนี้
ซ่อม ซ่อมวันนี้แล้วเดี๋ยวไปสนามก็ซ่อมบอลต่อ
เด็กมีปัญหาเหรอสองคนนี้
โควิดไม่เจอ
ตอนนี้นะคะ ผลออกมาแล้วเราปลอดภัยนะคะ แล้วเราก็จะไปซ้อมกันต่อนะจ๊ะ อืมพี่หน่อย ผลออกมาแล้วปลอดภัย รอด ไปซ้อมกันก่อนนะ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ โบบอกกดไลค์กดแชร์สิ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องวิลานะคะ
เออ เออทำมาหากินหน่อยอาเตยบอกกดไลค์กดแชร์หน่อย
กดไลค์กดแชร์ให้วิลาพาทัวร์ด้วยนะคะทุกคน
เออ อยู่เป็น โอเค